สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคิวของร้านแม่แล้ว ที่จะมาสวัสดีปีใหม่น้องๆนะคะแล้วก็จะมาบอกว่าแม่จะร่วมแจกของขวัญอะไรนะกับกิจกรรมแจกกระจายบ๊ายบายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่จะมาบอกกันนะว่าแม่แจกอะไรบ้างนะแล้วเราค่อยมาฟังกติกากันตอนหลังนะคะมาดูกันนะแม่ก็จะแจกหมด5รางวัลค่ะ จริงๆแล้วของที่แม่แจกนะแม่เคย มันเป็นของที่แม่ชอบอ่ะแล้วแม่ก็เคยเอามารีวิวให้ดูแต่อันนั้นเป็นของแม่แต่พวกเนี้ยเป็นของที่แม่สั่งมาขายใน Instagram ใช่ไหม แล้วพอแม่ก็รีวิวของแม่เองให้ดูอ่ะน้องๆก็บอกว่าแจกเถอะ <laughs> ที่แม่ขายเนี่ยแจกเถอะแจกเถอะแม่ก็เลยปีใหม่ก็เลยเอามาแจกทั้งหมด5ชิ้น นี่ทั้งหมด5ชิ้นนี้นะคะเคยรีวิวแล้วนะเป็นของชอบของแม่หมดเลยอันนี้นะคือแบบว่า ดูนี่อาจจะเฉยๆนะนี่แท็กนะคะ แต่ว่ามันนิ่มแล้วมัน slow อ่ะมัน slow นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ก็คือไอติม ลูซิโอนะคะไอติมลูซิโอต่อไปก็คือ นี่อันนี้ก็เหมือนของแม่แม่ก็มีอันนี้วาฟเฟิลของแซมมี่นะคะเป็นแท็ก อันนี้แม่ก็ชอบนะ slow น้อยกว่าอันนี้หน่อยแต่ก็โอเคน่ารักอ่ะน่ารักน่ากินแพนเค้กคิตตี้ค่ะแท็ก น่ารักเนาะนี่เคยให้ดูแล้วนะว่ามันจะมีสตรอเบอรี่เป็นรูปหัวใจ เป็นโบ แล้วก็ตรงนี้ก็มีครีมมีสตรอเบอรี่น่ารักอ่ะ อันนี้อาจจะ slow น้อยหน่อยแต่น่ารัก อ่ะแล้วก็นี่ฟูจิฟูจิสีชมพู ตัวนี้ slow นะคะนิ่ม slow สุดท้ายค่ะสาวน้อยแม่ชอบเรียกสกุชชี่อันนี้เป็นสาวน้อย พอดูคุณหนูคุณหนู มีที่เสียบโทรศัพท์ด้วยนะอันนี้ก็มีนะอันนี้ก็มีที่เสียบโทรศัพท์ สาวน้อย slow เชียวดูสิ นี่เล็กๆแต่ slow น่ารักมากไปดูเป็นคุณหนูมากนะคะแบบลายเส้นสีทองโซ่สีทองเส้นเล็กแล้วก็แท็ก น่ารักมากๆอ่ะ แม่ก็แจก5อันนี้นะคะสำหรับกติกาค่ะสำหรับน้องๆที่อยากได้ของขวัญจากกิจกรรมของเรานะก็จะมีของจากแม่แล้วก็จากร้านที่มาร่วมกับเราอีก5ร้านนะคะ กติกาง่ายมากเลยน้องๆดูรีวิวสกุชชี่ของทุกร้านแล้วเนี่ยอยากจะได้ของรางวัลจากร้านไหน ให้กลับไปที่วิดีโอของร้านนั้นไปเม้น Happy New Year แล้วก็อวยพรร้านนั้นนะคะที่วิดีโอของร้านนั้นๆนะ เดี๋ยวแม่จะใส่ลิงก์ของวิดีโอทุกๆร้านไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ น้องหนึ่งคนสามารถชอบได้มากกว่า1ร้านนะคะ สมมุติว่าน้องอยากจะได้ของขวัญจากร้าน Wowpony ด้วย Made in Japan ด้วย ร้านชวาด้วย ร้าน Toffee ด้วยนะ ร้านกิ๊ฟเก๋ด้วย ของแม่ด้วย 6 ร้านเลยเนี่ย ก็เม้นทุกคลิปค่ะ กลับไปทุกวิดีโอแล้วก็ไปเม้น Happy New Year ร้านต่างๆ ทุกคลิปนะ เพราะฉะนั้นน้องหนึ่งคนเนี่ย มีโอกาสจะได้รางวัลมากกว่า 1 ชิ้นนะคะ เพราะว่าแม่จะใช้วิธีจับฉลากในการหาผู้โชคดีค่ะ แต่นะคะ น้องๆสามารถไปคอมเมนต์ได้ในทุกๆคลิปนะ แต่คลิปละ 1 ครั้งนะคะ ห้ามไปแบบว่า 10 ครั้งตึงๆ ไม่ได้นะแม่ตัดออกนะคะ เผลอๆไปเม้นซ้ำเยอะๆอ่ะ เดี๋ยวระบบจะนึกว่าเป็นสแปมอ่ะ แล้วเขาจะบล็อกเราไปโดยที่เราไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเม้นครั้งเดียวนะ สำหรับน้องคนไหนที่อยากได้สกุชชี่จากร้านแม่นะแม่ปูเป้ ให้คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ สำหรับระยะเวลาในการร่วมสนุกกับกิจกรรมนะคะ ก็เล่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 มกราคม 2559 นะ และแม่จะประกาศผลในวันที่ 6 มกราคม 2559 ค่ะ ก่อนจบแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแม่ปูเป้กับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ
ด้วยเย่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 
และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ แล้วชวนเพื่อนๆมา subscribe มาเล่น สวัสดีปีใหม่ด้วยกันนะคะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ ไปร่วมสนุกกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ